ออกรถ ฟอร์ดให้เป็นเรื่องง่ายต้องออกกับผู้การสุนทรเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถดีๆ อีกหนึ่งคัน เป็นรุ่น Ranger Wildtrak นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ให้แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ วันนี้ก็ รถที่เห็นแบบทั้งคันแบบนี้นะครับ ราคารถตอนนี้นะ ผมให้เลือกเอาเลยว่าให้เลือกนะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือนะครับ หรือเลือกรับชุดแต่งแบบนี้ทั้งคันนะครับ เรามาดูกันว่าในส่วนของตัวชุดแต่งคันนี้เป็นชุดแต่งของอะไรมีอะไรบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในส่วนของ Ranger นะครับ Wildtrak คันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง แนวใหม่แบบใหม่ของ Roadman นั่นเองนะฮะโอเคกระจังหน้าที่เราเห็นแบบนี้นะครับ เป็นเป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็ออกรูปแบบผสมผสานมีทั้งในส่วนของตัวฟอนต์ F O R D แล้วก็กระจังหน้าเป็นซี่แบบนี้ ซึ่งที่หลายๆคนได้เห็นมาแล้วนะฮะแต่ว่าคันนี้ของ Roadman เขาได้มีการ แต่งหล่อได้อัปเกรดมาใหม่นะครับ รูปหล่อแบบนี้เลยนะฮะส่วนฝากระโปรงสกู๊ปนะครับ มีแบบให้เลือกอยู่หลายแบบและที่เป็นรูปทรงพลังแบบนี้นะครับ มีสีให้เลือกสีเงิน สีทอง สีแดงแล้วแต่ชอบเลยนะฮะในส่วนของชุดแต่งของ Roadman นะครับเป็นเป็นดีไซน์ใหม่ที่ มีการพัฒนานะครับ บอกได้เลยว่ามีการพัฒนา ในส่วนของตัวไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ daylight ที่พอที่มาติดตั้งแล้วก็ไฟติดพร้อมกัน ไฟตัดหมอกสามารถจะ เลี้ยวฝั่งไหนหักตามไฟเลี้ยวได้ แล้วก็มีไฟ daylight ด้านล่างด้วย แบบนี้เลยว่าหล่อตอนคืนดูดีมากๆนะครับ ในส่วนของ ซุ้มล้อนะครับ ก็มีการดีไซน์ใหม่ในส่วนของตัวไฟไฟที่ใช้งานได้นะครับ ไฟมีเลือกให้สองสี สีส้มสีขาวเลือกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว เป็นล้อแม็กของ Oasis นะฮะ บอกได้เลยว่าส่วนตัวยางก็เป็นยาง all terrain ยาง เอ ที นั่นเอง แต่คันนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นยางโตโยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์กันได้นะว่าเป็นเป็นยางแนวไหนได้ทั้งหมดนะฮะ อีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวฟิล์มผู้การสุนทรติดให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ภายในเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบไหน ด้านหลังนะครับผมบอกได้เลยว่าตัว roll bar ทรง ปืนนี่เลยครับตัวรอรอแบบนี้เลย บอกได้เลยว่าติดตั้งที่เป็น จุดยอดฮิตยอดนิยมก็ว่าได้ ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัว roll bar ตัวนี้มีการติดตั้งไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมกับตัว roll bar ด้วย แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี เวลาเราถอยหลังนะครับ หรือเวลาออกทริปท่องเที่ยวส่องสว่างมากๆนะครับ จุดเด่นของเขาในส่วนของตัว สกู๊ปด้านหลังนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายฟอนต์ เอฟ โอ ดี เหมือนกัน two-tone ในส่วนของตัวดำเงากับสีดำด้านนะครับอะคริลิกด้านหลังเป็นตัวนูนตัวใหญ่ก็ดูแล้วมีมิติมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายเขานะฮะที่มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือตัวฝาท้าย roller lid นั่นเองนะฮะตัวนี้สามารถที่จะ มีทั้งไฟฟ้ามีทั้งแบบ manual แต่คันนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็น manual นะครับอ่าเราก็ติดตั้งได้ครับ แต่ว่าคันนี้คือเราแถมเราแถมตัว manual ให้นะ ในรุ่นของตัว Ranger เอ่อ Wildtrak นะครับ ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี อยู่แล้วเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนด้านในอ่ะเรามาดูด้านในกันว่าในส่วนของ Ford มันทำอะไรได้บ้างในส่วนของหน้าจอ หน้าจอของ Ford นะครับ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ สามารถจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยรถเราบอกเลยว่าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผู้หญิงขับง่าย มีขนาดเบานั่นเอง เบาะหนังดีไซน์สวยมาพร้อมกับตัวคำว่า Wildtrak เดินด้ายที่สีส้มนะฮะ บอกได้เลยว่าเป็นจุดเด่นของ Ford นั่นเองนะครับ นี่ฮะ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับผมผมบอกได้เลยว่าตัวแอปของ Ford ทุกคันที่ออกรถ อย่างเช่นคันนี้รถเป็นเกียร์ออโต้แอปสามารถที่จะสั่งสตาร์ทผ่านแอปได้ สตาร์ทรถได้ เปิดแอร์ได้ ล็อกรถได้ ดูค่าน้ำมันเครื่อง ดูศูนย์บริการที่ไหนก็ได้นะฮะทั้งหมดเลย โอเค ฝากไว้ตอนท้าย บอกได้เลยว่าลูกค้าท่านใดอยากได้โปรนะ เก้าสิบเก้า หรือเลือกรับชุดแต่งได้หมดเลย ติดต่อหาผู้การสุนทรได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า อยาก test drive อยากปรึกษาทุกเคส ติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า วันนี้ก็ มาพาชมรีวิวดีๆ ในส่วนของตัวชุดแต่งใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ จากลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ